สวัสดีค่ะ พบเจอเจอกับพี่บีอีกแล้วนะคะ รอบที่แล้วทำอกห้าสิบหกนิ้วไปเลยค่ะส่วนรอบนี้นะคะคุณขาพี่บีทำอกห้าสิบนิ้วนะคะงานดีผ้าสวยเลยค่ะคุณขาอยากจะบอกว่านะคะรุ่นนี้ลายผ้าเก๋มาก พี่บีเคยบอกไปอยู่ว่าปีนี้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะคะลายผ้ามีความเปลี่ยนต่างจากเดิมเยอะมาก ใช้คำนี้เลยนะคะคุณขาว่าเปลี่ยนต่างจากเดิมเยอะมากมีการทำผ้าลายเก๋ๆลายใหม่ๆลายเก๋ๆลายใหม่ๆเห็นไหมคะคุณขามันเป็นเหมือนลายผ้าสามมิติ เห็นไหมคุณมันเป็นเหมือนลายผ้าสามมิติถ้าลูกค้าดูดีๆสีเขียวหนึ่งมิติ นะคะตัวเนี้ยที่เป็นลายเป็นดอกตรงเนี้ย อีกหนึ่งมิติ แล้วก็ลายดอกใหญ่ๆตรงเนี้ย อีกหนึ่งมิติ เห็นไหมเดี๋ยวนี้ เขาทำได้เก๋มากเลยค่ะคุณยอมรับจริงๆและจะมีวิวัฒนาการเพิ่มมากขึ้นในนะคะปีนี้ค่ะบอกเลยนะคะใครที่นะคะไม่เคยได้ดูงานหรือไม่เคยได้นะคะเอ่อสนใจพี่บีอยากแนะนำให้ลองดูลายผ้านะคะว่ามีความเปลี่ยนต่างไปมากจริงๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ตัวนี้เขาทำซิปซ่อนนะคะปกเชิ้ตกระดุมผ่าหน้าเป็นซิปซ่อนเพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้แล้วเก๋มากเลยนะคะมีกระเป๋าค่ะ มีกระเป๋านะคะหนึ่งใบใครสนใจใครชื่นชอบเป็นแขนสั้นด้วยเด้อแล้วแขนก็พับเบิ้ลด้วย เห็นไหมคะคุณขากับราคาสองศูนย์เก้าบาทตามนี้เลยค่ะคุณขาใครสนใจสีไหนสีอะไรทักมาได้เลยสีเขียวค่ะ ต่อด้วยเลยนะคะคุณขาตัวนี้พี่บีเรียกแดงเด้อมันออกแดงนะคะแดงส้มๆแดงอิฐนะคะ พี่บีเห็นลายผ้าแล้วใจละลายเพราะว่าเป็นคนที่ชื่นชอบลายผ้าอยู่แล้วเป็นคนที่หลงไหลกับลายผ้าถ้าลูกค้าที่ติดตามพี่บีมานานๆจะรู้เลยว่าพี่บีเป็นคนที่หลงไหลกับลายผ้ามากนะคะตัวนี้เราเรียกนะคะน้ำตาลค่ะต่อด้วยนะคะตัวนี้เราเรียกดำ เห็นไหม ดำนะคะใครสนใจสีไหนสีอะไรอ้อลืมค่ะตัวเองใส่นะคะตัวนี้พี่บีเรียกเป็นน้ำเงินนะคะอย่างที่บอกว่าปกเชิ้ตกระดุมผ่าหน้าความยาวนะคะคุมสะโพกค่ะ ความยาวนะคะคุมสะโพกใครสนใจใครชื่นชอบนะคะคอลเลกชันลายผ้าตัวนี้แจ้งแอดมินว่า อี พี หนึ่งเก้าสามอันนี้ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะต้องบอกน้องนะคะว่า อี พี หนึ่งเก้าสามถ้าไม่อย่างนั้นแล้วนะคะเดี๋ยวน้องจะหยิบสินค้าผิดโอเคชัดเจนนะคะลิงก์ Line แอดเอออยู่นี่ค่ะคุณอันนี้คือลิงก์ Line แอดนะคะทักลิงก์มาได้เลยค่ะตามมาด้วยค่ะคุณขาเบอร์โทรทั้งลิงก์และเบอร์โทรอยู่ตรงนี้คุณลูกค้าสามารถแจ้งน้องได้เลยว่า อี พี เท่าไหร่ต้องการสีอะไรนะคะตัวไหนประมาณการนี้ที่สำคัญที่สุดห้ามลืมคือ อี พี ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คุณจะได้งานสวยๆลายผ้าเก๋ๆนะคะ คอลเลกชันเก๋ๆแบบนี้แน่นอนเลยค่ะ แล้วเรามาเจอเจอกันนะคะ คุณขาในคลิปต่อไปอ้อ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 ค่ะ คุณขาพี่บีฝากนิดนึง ใครที่ไม่เคยเจอเจอกันเลย แล้วเข้ามาเห็นนะคะ เข้ามาพบเจอเจอได้สามารถเข้ามาดูได้คลิปนี้ได้ พี่บีรบกวนนะคะ กดติดตามให้หน่อยค่ะ กดติดตามนะคะ กด subscribe ให้พี่บีหน่อยนะคะ เพื่อคุณจะได้มาเจอเจอลายผ้าสวยๆ ลายผ้าเก๋ๆแบบนี้ แล้วเรามาเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้กลับขอบคุณค่ะ